ขอบสนาม top สิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบ โกงเกาหลีใต้โลกไม่ลืม อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจชอบใจ ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมเอื้อมไปกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ อันดับที่ สิบ เป็นการแข่งขันแบดมินตันในศึกโอลิมปิกที่ลอนดอนโดยทีมนักแบดสาวชาวเกาหลีใต้แกก่อกรรมทำเรื่องงามหน้าให้เป็นข่าวใหญ่มาแล้วทั่วโลก โดยนักแบดสาวของเกาหลีนั้นร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างจีนจับมือกันแพ้ชนิดเล่นไม่สมศักดิ์ศรีแบบให้อีกฝ่ายแกล้งแพ้จนมีการสอบสวนและทางสมาคมกีฬาต้องปรับตกรอบทั้งหมดในโอลิมปิกครั้งนั้นและยังไม่จบเท่านี้เพราะในเอเชียนเกมในบ้านเกาหลียังมีกระแสวิจารณ์ว่าเวลาเจอกับเกาหลีใต้ทีไรแม่งชอบมีลมวิเศษมาช่วยให้เกาหลีใต้คว้าชัยไปทุกทีเลย อันดับที่ เก้า ในการชกมวยระหว่างทักช็อตยำไรนักชกชาวมองโกเลียกับฮัมซังเมียงนักชกเกาหลีใต้เสือกเกิดค้านสายตาอย่างมากเพราะพี่มองโกเลียคนนี้แกยีหมัดยำใหญ่ใส่ไข่แบบเต็มสูบทั้งซ้ายขวาโดนเต็มหน้าเล่นเอาซะเกาหลีใต้เป็นเกาหลีแตกแต่พอครบยกมานับคะแนนกลับเป็นเกาหลีใต้ที่ชนะแบบงงๆกันทั้งสนามชนิดคะแนนออกสามต่อศูนย์กันเลยทีเดียวเชียวครับ อันดับที่ แปด เพิ่งผ่านมาแบบสดๆร้อนๆกับการเจอกับทีมชาติเราในศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี ยู สิบเก้า อักจังหวะที่คิมแดวอนผู้เล่นเกาหลีใต้คนนี้แกนึกว่าตัวเองเป็นซากุระงิแห่งสลัมดังหลุดกองหลังมาและยังใช้มือช่วยก่อนจะชิปเข้าประตูไปทั้งที่นักเตะนั้นต่างยกมือประท้วงกันแล้วแต่ก็ไม่เป็นผลซึ่งจบเกมนั้นทำให้ไทยแพ้ไปหนึ่งประตูต่อสองสร้าง status ด่าเกาหลีกันว่อนเฟซบุ๊กจุกกันไปเลยวันนั้นอันดับที่ เจ็ด ย้อนไปในศึกโอลิมปิกปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด กับการเจอกันของรอยโจนจูเนียร์นักชกที่เขาว่าเก่งที่สุดในยุคนั้นแบบปอนต่อปอนซึ่งโคจรมาเจอกับนักชกเจ้าภาพอย่างปาร์คซีฮุนและเหตุการณ์นี้ถือเป็นการโกงที่โกงกันมาสมัยรุ่นพ่อจีบแม่และเป็นการโกงที่เป็นตำนานของวงการมวยโลกด้วยเพราะวันนั้นพี่ปาร์คแกเจอพี่รอยต่อยยับตับแทบแตกแบบ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แบบชัดๆไม่รู้กี่หมัดต่อกี่หมัดซ้ำร้ายยังโดนสอยล้มโดนนับอับอายอีกต่างหากแต่พอประกาศคะแนนขึ้นไปความจังไรก็บังเกิดเพราะเป็นปาร์คซีฮุนที่คว้าชัยชนะไปจนภายหลังสมาพันธ์โอลิมปิกสากลเกิดความละอายขายขี้หน้าเลยทำเหรียญจำลองให้พี่รอยแทนเลยและหลังจากนั้นพี่รอยแพ้ครั้งนี้ก็ไม่เคยแพ้ใครอีกเลยเป็นเวลาสิบปี อันดับที่ หก อันนี้เกิดกับบ้านเราอีกแล้วครับท่านกับกีฬาอย่างหมัดหมัดมวยมวยที่เป็นการเจอกันของสายลมอาดีกับฮานชุนซูนักชกเจ้าถิ่นโดยในไฟนี้สายลมทำได้ค่อนข้างดีทั้งมีต่อยสอยหมัดเข้าเต็มๆหลายดอกจนแทบจะเรียกว่านี่คือการนวดกระสอบทรายก็ว่าได้และพอครบยกปุ๊บพี่สายลมก็ยกมือดีใจคิดว่าคว้าชัยแล้วแน่นอนแต่กลับกลายเป็นว่าเกาหลีใต้ชาติเดิมเพิ่มเติมคือความเหี้ยมโหดชนะคะแนนไทยแบบขาดลอยไปสามต่อศูนย์อีกแล้วครับท่าน อันดับที่ห้าอยู่กับการโกงกับชาติบ้านเราอีกแล้วในเอเชียนเกมที่อินชอนเมื่อปีก่อนและนี่เป็นความแค้นที่แฟนกีฬาไทยไม่มีวันลืมจากจังหวะที่ล้มของนักเตะเกาหลีใต้แบบค้าลูกกระตาแถมเป็นการล้มนอกเขตโทษแท้ๆแต่กรรมการกลับให้เป็นจุดโทษหน้าตาเฉยเท่านั้นยังไม่พอจังหวะที่ไทยสมควรได้ลูกโทษก็ไม่ได้เพราะจากจังหวะที่นักเตะเกาหลีพี่แกลืมตัวนึกว่าเป็นโกเสือกเอามือมาป้องบอลเฉยเลย อันดับที่สี่มาที่มวยอีกรอบกับการชกระหว่างนักชกสาวเกาหลีใต้กับสาริตาเทวีนักชกชาวอินเดียที่ตลอดแมตช์นี้น้องสาแกเดินเข้าต่อยแบบเน้นเอาตายลูกเดียวทั้งนวดหน้าผ่าปอดตอดไหลใส่ทั้งเกมแต่พอจบเกมครบยกกลับเป็นเกาหลีใต้ชนะแบบ สามศูนย์ เหมือนเดิมดังฉายหนังซ้ำสุดท้ายน้องสาแกแก้เผ็ดด้วยการไม่รับเหรียญและเอาเหรียญไปให้กับนักชกสาวเกาหลีใต้คนนั้นแทนทำได้ดีน้องสา อันดับที่สามนี่คือการโกงที่ปล้นเหรียญทองไปแบบเอาซะงงเขางอกกันทั้งโลกของกีฬามวยปล้ำระหว่างอิหร่านกับเกาหลีใต้ทั้งที่ทีมชาติอิหร่านนั้นชนะเข้าวินไปเรียบร้อยเตรียมจะชูมืออยู่แล้วแต่เป็นโค้ชเกาหลีขอประท้วงโดยไม่รู้สาเหตุและทำให้ต้องมาต่อเวลาและกลับกลายเป็นเกาหลีใต้กลับมาชนะได้ซะอย่างนั้นและหลังจากประกาศผลใหม่นักมวยปล้ำอิหร่านแสดงสีหน้าไม่พอใจดังโดนปล้นทองที่หน้าเยาวราชและไม่พร้อมจะชูมือจนกรรมการต้องมาบอกว่ารีบๆมาชูเพราะกูก็เซ็งเหมือนกันนั่นแหละ อันดับสองกับการโกงที่เป็นประวัติศาสตร์เวทีใหญ่อย่างฟุตบอลโลกกับการโคจรมาเจอกันของกระทิงดุสเปนและเจ้าภาพอย่างเกาหลีใต้ซึ่งเพิ่งผ่านอิตาลีมาหมาดๆโดยทั้งเกมนั้นพี่เกาเหลาเอ้ยเกาหลีแกเล่นแรงแบบใส่เต็มเหมือนเล่นมวยแต่ก็ไร้เสียงนกหวีดจากกรรมการเอาสักกระทิงดุกลายเป็นกระทิงแดงไปในบัดดลและจากจังหวะที่น่าจะได้ประตูของสเปนที่หม่งเข้าไปเต็มกระบาลเข้าเต็มใบแต่กรรมการก็ say no หาว่าล้ำหน้าและจากจังหวะที่หลุดเดี่ยวเข้าไปแบบแบเบอร์ว่าไม่ล้ำแต่กรรมการก็ทำระยำเป๋าว่าล้ำไปเสียจนได้สุดท้ายหมดเวลาก็เป็นเกาหลีใต้ที่ชนะจุดโทษผ่านเข้ารอบต่อไปแบบเซ็งกันทั้งคนดูและผู้เล่นเลย ถ้าอันดับสองยังระยำไม่พอต้องมาต่อที่อันดับที่หนึ่งก่อนจะไปเจอสเปนนั้นเกาหลีใต้แกได้บันดาลแมตช์ที่จังไรไว้ในฟุตบอลโลกซึ่งเกาหลีใต้โคจรมาเจอกับอิตาลีในรอบสิบหกทีมสุดท้ายโดยในนัดนี้พี่เกาหลีใต้ทั้งศอกเบียดเตะต่อยคอยจะตุกติกแม่งตลอดเก้าสิบนาทีจนคนดูนึกว่านี่กูดูบอลหรือมวยกันว่าเช็ดเข้ซึ่งภาพในวันนั้นที่คนทั้งโลกเห็นก็คือผู้เล่นเกาหลีย่ำยีศักดิ์ศรีของนักกีฬาอิตาลีอย่างป่นปี้ที่สุดและยังมีจังหวะนรกอีกในช่วงที่ตอตติแกหลุดเดี่ยวเตรียมเลี้ยวยิงแต่โดนสกัดดาวรุ่งล้มไปแต่กรรมการดันหาว่าพุ่งล้มแถมให้ของสมน้ำหน้าคุณด้วยการให้ใบเหลืองที่สองไล่ออกจากสนามจนสุดท้ายอิตาลีต้องยอมให้เกาหลีใต้ชนะไปสองประตูต่อหนึ่งซึ่งเป็นชัยชนะที่คนดูต่างยกให้เป็นชัยชนะที่สกปรกโสโครกที่สุดในโลกใบนี้ และนี่คือขอบสนาม top สิบ หากอันดับไหนถูกใจท่านโปรดเม้นบอกเราไว้ด้วยนะครับ สนับสนุนโดยแอปพลิเคชันรายงานผลบอลสดซุปเปอร์สกอร์แอปดีๆที่คู่ควรกับมือถือคุณรออะไรล่ะครับโหลดสิครับแล้วคุณจะติดใจ ขอบสนาม top สิบ ตอนหน้าจะเป็นอะไรโปรดกดไลค์ไว้นะครับผมจัดให้แน่